สวัสดีชาว TikTok ทุกท่าน นะคะจะมาบอกคุณว่าโควิดรอบที่3นี่ค่ะ ด้วย Youpik ค่ะนะคะ Youpik คืออะไรนะคะพี่บอกเลยค่ะ นะคะที่แอปที่มีลักษณะคล้าย Lazada หรือ Shopee ค่ะแต่ Youpik ค่ะถ้าหากคุณเป็นสมาชิกนะคะ VIP ค่ะ สมาชิก VIP หมายความว่าคุณค่ะซื้อสินค้าในกลุ่มที่เขากำหนดค่ะในราคา999 บาทค่ะพี่แอมบอกเลยค่ะว่า คุณจะได้เป็นสมาชิก VIP ได้สินค้าไปใช้นะคะได้สินค้าไปใช้แล้วก็ได้เป็นสมาชิก VIP นะคะแล้วนะคะคุณจะได้อะไรจากการที่คุณเป็นสมาชิก VIP ค่ะ1ค่ะ แชร์ให้เพื่อนของคุณ แชร์ไปให้เพื่อนของคุณค่ะแล้วเขาจะมีรางวัลให้คุณทุกๆวัน ก็คือเรียกว่าการเช็คอินการเช็คอินคือการแชร์ให้เพื่อนของคุณไปทุกๆวันค่ะแล้วเมื่อนะคะได้รับรางวัลทุกๆวันแล้วเมื่อครบ400 บาทค่ะครบ400 บาทคุณได้ สามารถได้รับเงิน400 บาททันทีโดยการถอนเข้าระบบค่ะเข้าระบบเข้าบัญชีของคุณทันที หักภาษี 3% จะได้ทั้งหมด388 บาทนี่ไม่ได้มาบอกเลขนะคะไม่ได้มาบอกหวยนะคะแต่มาบอกความโชคดีค่ะนี่เพียงแค่แชร์ให้เพื่อนคุณเท่านั้นนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ2ค่ะ คุณซื้อสินค้าใช้เองคุณได้เงินคืนค่ะคุณซื้อสินค้าใช้เองคุณได้เงินคืนทันทีนะคะซื้อสินค้ายังไงคะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างเช่นยาสีฟันหมดคุณอยากจะซื้อคอเกตในนี้ก็มีคอเกตค่ะสมมุติว่าสบู่เหลวอาบน้ำหมดโพเทคคุณใช้โพเทคอยู่แล้วคุณซื้อโพเทคที่นี่ค่ะคุณได้เงินคืน ถ้าหากปกติแล้วถ้าคุณไปซื้อข้างนอกคุณไม่ได้เงินคืนแล้วยังไม่พอค่ะคุณอาจจะราคาที่แพงกว่าใน Youpik อีกนะคะค่ะนี่คือข้อที่2นะคะข้อที่3ค่ะสิทธิประโยชน์ในข้อที่3นะคะก็คือคุณ โปรโมทสินค้าบอกต่อไปให้เพื่อนคุณค่ะแล้วเพื่อนของคุณซื้อสินค้าหรือ คุณโปรโมทไปในตลาด Marketplace ค่ะแล้วมีคนซื้อสินค้าของคุณค่ะ คุณเข้ามาสั่งซื้อที่ Youpik ค่ะคุณได้ค่าคอม คุณได้ค่าคอม คอม คอมคอม <laughs> คุณได้ค่าคอมค่ะนะคะเมื่อคุณได้ค่าคอมค่ะ คุณจะได้รับเมื่อสินค้าไปส่งลูกค้าแล้วนะคะโดยที่คุณไม่ต้องส่งสินค้าเองนะคะคุณไม่ต้องส่งสินค้าเองค่ะ Youpik ร้านค้าใน Youpik จะเป็นคนส่งให้กับลูกค้าของคุณถึงหน้าบ้านนะคะมีวิธีการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะเพราะคนไทยชอบเรื่องการเก็บเงินปลายทางค่ะไม่ชอบโอนเงินฉะนั้นพี่บอกเลยค่ะว่าตอบโจทย์ให้กับทุกคน นะคะเมื่อนะคะลูกสินค้าไปถึงลูกค้าคุณแล้วค่ะหลังจากนั้น7วัน สินค้าไม่มีปัญหาอะไรค่าคอมจะเข้าบัญชีคุณนะคะแล้วทุกวันพุธเขาจะโอนเงินเข้าบัญชีแท้จริงของคุณในธนาคารเลยนะคะค่ะแล้วนะคะนะ ถ้าหากสินค้ามีปัญหา คุณไม่ต้องตกใจค่ะนะคะเมื่อลูกค้าบอกว่าสินค้าไม่ตรงปกจะขอคืนสินค้าชำรุดเปิดกล่องออกมามันชำรุดก็ส่งคืนได้สินค้าเปิดไปแล้วใช้งานไม่ได้ส่งคืนได้ค่ะเพราะ เขามีระยะเวลารับประกัน7วันหลังจากที่รับสินค้าแล้วถ้าสินค้ามีปัญหาตามที่บอกนี้ส่งคืนสินค้าได้ทันที แล้ว เดี๋ยวนี้ทันสมัยมากคุณรู้ไหมคะเมื่อก่อนค่ะส่งสินค้าส่งแบบฟอร์มไปให้ลูกค้าลูกค้าก็จะไปเดินไปส่งเองที่เซเว่นที่เคอรี่หรือที่ไปรษณีย์ไทยแต่วันนี้ค่ะ ใครนะคะที่ซื้อสินค้าจากแอป Youpik ไปแล้วค่ะถ้าหากมีปัญหาค่ะ บริษัทจัดส่ง Flash Express จะไม่จริงๆค่ะ มีรายได้จริงๆนะคะค่ะ มีทุกวันถ้าหากคุณโปรโมทสินค้าขึ้นบนตลาดโซเชียลมีเดียอย่างเช่น Marketplace ค่ะทุกวันมีลูกค้าทักมาคุณมาสั่งซื้อค่ะสินค้าถึงปุ๊บคุณจะมีเงินเข้าทุกวินาทีจริงๆนะคะแล้วต้องทำยังไงคะเรามีการสอน โปรโมทสินค้าบน Marketplace ให้คุณฟรีนะคะแล้วคุณสามารถเรียนปิดการขายฟรีด้วยนะคะฟรีด้วยนะคะฟรีนะคะค่ะฟรีค่ะนะคะ แล้วนะคะคุณยังสามารถ เรียนตัดต่อภาพฟรีค่ะแล้วคุณอยากจะเรียน TikTok แบบมาไลฟ์แบบนี้ค่ะก็มีคนสอนให้คุณฟรีค่ะนะคะแล้วคุณสามารถไลฟ์แบบนี้ได้แบบ3วัน7วันจริงๆนะคะนี่คือความพิเศษค่ะแล้วยังมีการสอนเรื่องของ Line OA นะคะซึ่งคุณไปเสียเงินคอร์ส 1,000 2,000 คอร์สละ 10,000 20,000 เนี่ยค่ะเบ็ดเสร็จอยู่ในนี้หมด ว้าวไหมคะ ว้าวไหมคะ เพียงแค่ค่ะนะคะคุณนะคะซื้อสินค้านะคะในราคา999 บาท999 บาทนะคะเรายังมีโปรให้คุณอีกค่ะคุณอยากจะมีเครื่องมือที่ทำเงินนะคะให้กับคุณอีกก็คือการยิง ad ค่ะคุณไปซื้อยิง คุณซื้อสินค้า Youpik Choice ในราคา999 บาทค่ะคุณจะได้ คอร์สเรียนฟรีอีก1คอร์สค่ะเป็นคอร์สยิง ad หาตัวแทนคอร์สยิง ad สินค้าค่ะ เห็นไหมคะ ได้กับได้ค่ะได้กับได้ค่ะนะคะทุกคนที่เข้ามาที่นี่นะคะแล้วเข้ามาอยู่ในทีมกุนซือ Youpik นะคะพี่แหม่มบอกเลยค่ะว่าคุณจะได้รับสิทธิพิเศษนี้ทั้งหมด ถ้าหากยิงคอร์สยิง ad คุณอยากจะเรียนคอร์สยิง ad คุณจ่ายซื้อสินค้า คุณได้สินค้าไปใช้นะคะในราคา999 บาทคุณได้เรียนคอร์สยิง ad ฟรีตลอดชีวิตนะคะค่ะแต่ถ้าหากวันนี้ค่ะใครทุนน้อยนะคะพี่แหม่มบอกว่าทุนน้อยยังไม่พร้อมที่จะยิง ad ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะเรามีโปรให้คุณค่ะโปรนะคะเมื่อคุณซื้อสินค้ากลุ่มนี้นะคะในราคา299 บาทค่ะ299 บาท299 บาทเนี่ยคุณได้สินค้าไปใช้เมื่อคุณได้สินค้าไปใช้เสร็จนะคะคุณยังได้สิทธิพิเศษอัพเป็นสมาชิก VIP แล้วสมาชิก VIP ค่ะคุณก็จะได้สิทธิพิเศษตามที่พี่แหม่มบอกนะคะตามที่พี่แหม่มบอกคุณทุกอย่างนะคะค่ะแล้วได้สิทธิ์เรียนอะไรทุกอย่างยกเตะตามที่พี่แหม่มบอกนะคะตามที่พี่แหม่มบอกคุณทุกอย่างนะคะค่ะแล้วได้สิทธิ์เรียนอะไรทุกเตะตามที่พี่แหม่มบอกนะคะตามที่พี่แหม่มบอกคุณทุกอย่างนะคะค่ะแล้วได้สิทธิ์เรียนอะไรทุกอย่างยกได้สิทธิ์เรียนอะไรทุกอย่างยกเว้นค่ะคอร์สยิง ad เท่านั้นที่คุณไม่สามารถที่จะเข้าไปเรียนได้นะคะว้าวไหมคะค่ะวันนี้ค่ะใครที่ตกงานใครที่แบบว่าอยากจะมีรายได้พิเศษอยู่บ้านใช้โทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวคุณสามารถทำเงินได้นะคะค่ะแล้วได้เงินยังไงนะคะพี่แหม่มบอกให้นะคะ มีเงินยังไงนะคะนี่ค่ะเห็นไหมให้คุณดู แป๊บหนึ่ง นะคะเดี๋ยวกลับกล้องเลยนะคะค่ะเพื่อความสวยงาม <laughs> เนี่ยค่ะ จะได้เงินแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะได้เงินแบบนี้ค่ะเอาไม่มาเว้ย <laughs> ไม่กินเดิมพัน <laughs> รอแป๊บรอแป๊บค่ะเพราะว่า โอเคแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะคะค่ะแล้วคุณรู้ไหมคะว่า คุณนะคะสามารถที่จะแบบซื้อสินค้าแล้วได้เงิน สินค้าอาจจะเห็นไหมสินค้านี้ค่ะเห็นปะคะคุณเห็นไหมสินค้านี้ค่ะ ทำให้คุณดู เนี่ยค่ะ สินค้านี้ค่ะเป็นสินค้าที่ทุกคนต้องการใช่ไหมคะเมื่อก่อนค่ะสมัยโควิดรอบที่1ค่ะสินค้าแมสเนี่ยนะคะโหราคาโคตรแพงเลยค่ะแต่วันนี้เห็นไหมคะยูพิกนะคะให้คุณในราคา39 บาทค่ะ50 ชิ้นถูกไหมคะค่ะเนี่ย ทุกวันนี้ค่ะทุกคนค่ะบางจังหวัดต้องใส่ออกบ้านนะคะเพราะฉะนั้นผิดกฎหมายนะคะค่ะฉะนั้นเราป้องกันนะคะโควิดรอบที่3เราใส่ดีกว่านะคะเราใส่ออกบ้านดีกว่าค่ะเพื่อความปลอดภัยเนี่ยค่ะใส่แล้วเห็นไหมคะแล้วก็ถูกด้วยเห็นไหมคะแล้วนี่คือกระเป๋าค่ะเห็นไหมคะกระเป๋าใบนี้เห็นไหมคะราคานะคะ208 บาทค่ะ จากราคาทั้งหมดค่ะ374 บาทค่ะกระเป๋าใบนี้คุณดูค่ะสวยไหมคะเห็นไหมคะน่ารักด้วยนะคะสวยด้วยเห็นไหมคะค่ะมีหลายสีด้วยเห็นไหมคะคุณสามารถซื้อได้แล้วคุณถ้าหากคุณเป็นสมาชิก VIP ด้วยคุณจะได้เงินคืนอีก7 บาท 77 สตางค์เห็นปะเนี่ยค่ะ ไหมคะค่ะเนี่ยค่ะคือเงินที่แบบว่าซื้อแล้วได้เงินคืนก็ได้แบบนี้ถ้า ใครทักซื้อสินค้าคุณก็ได้ค่าคอมก็ได้เท่านี้นะคะค่ะเอาพี่แหม่มจะให้คุณดูว่า คุณนะคะ คือนั่น <laughs> มันไม่ไปนะคะโอเค มันไม่ไปนะคะโอเค คุณอยากจะรู้ไหมคะว่ามันมีสินค้าตัวอื่นไหมอีกมันไม่ไปนะคะโอเค คุณอยากจะมันมีสินค้าตัวอื่นไหมอีกไหมมีค่ะนะคะสินค้าพวกแบรนด์ค่ะแบรนด์นี้ค่ะถูกมากๆเลยพี่แหม่มบอกให้นะคะ นี่ค่ะมีแม้กระทั่งอาหารเสริมค่ะตอนนี้ค่ะบอกได้เลยค่ะว่าอาหารเสริมตอนนี้นะคะสิ่งที่คุณต้องป้องกันนะคะสำหรับโควิดรอบที่3ก็คือวิตามินซีค่ะที่นี่ก็มีขายนะคะวิตามินซีค่ะเข้าไปดูได้เลยค่ะ วิตามินซีค่ะนะคะ เห็นไหมคะมีไหมคะวิตามินซีนะคะเดี๋ยวดูนะคะคุณไปเลือกได้เลยค่ะวิตามินซีค่ะนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะวิตามินซีใช่ปะ เนี่ยวิตามินซีใช่ไหมพี่แหม่มดูก่อน ใช่ไหมวิตามินซีใช่ไหม อ๋อไม่ใช่อันนี้กันแดดอ๋อคอลลาเจนไตเปปไทด์นะคะคอลลาเจนไตเปปไทด์ก็จะทำให้ฟื้นฟูผิวเราได้ดีค่ะนะคะนี่ค่ะเป็นของมี นี่ค่ะเป็นของมีแบรนด์ทั้งนั้นนะคะนี่ใช่ไหมวิตามินซี ใยอาหาร เนี่ยค่ะเห็นไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสินค้าพวกนี้คือ สินค้าพวกนี้คือสินค้าของ เวอริน่าใช่ไหมคะเห็นไหมเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะสินค้าพวกนี้คือสินค้าของ เวอริน่าใช่ไหมคะค้าพวกเวอริน่าใช่ไหมคะดูเรียวนะคะดูเรียวก่อน ดูเรียวค่ะนี่หมดสินค้าค่ะเนี่ยค่ะคุณไปเลือกได้นะคะเพราะวิตามินซีค่ะตอนนี้ค่ะแทบจะขาดตลาดนะคะวิตามินซีค่ะนะคะพี่แหม่มบอกเลยนะคะโควิด 2019 รอบที่ 3 ค่ะ เป็นของขวัญให้กับคุณแล้วคุณได้เงินคืนหลักหมื่นหลักแสนหลักล้าน บอกได้เลยค่ะว่ามันสุดยอดนะคะวันนี้ค่ะเขาอยากจะให้ทุกคนนะคะได้มารู้ได้มาฟังว่า Youpik ช่วยอะไรให้คุณได้บ้าง Youpik จะช่วยให้คุณค่ะมีรายได้เพิ่มขึ้น Youpik จะช่วยให้คุณค่ะสามารถใช้จ่ายได้ดีขึ้น Youpik ช่วยค่าน้ำค่าไฟค่ะ Youpik ช่วยให้คุณค่ะมีค่าเล่าเรียนลูกช่วยค่าผ่อนบ้านช่วยค่าจ่ายค่างวดรถเห็นไหมคะฉะนั้นค่ะวันนี้ค่ะ Youpik ตอบโจทย์ให้กับคนธรรมดาแบบพวกเราฉะนั้นค่ะคนธรรมดาทุกๆคนค่ะเมื่อเข้ามาฟังนะคะให้เชื่อเลยค่ะว่า Youpik สำเร็จจริงๆนะคะแล้วเราตอนนี้ก็ยังมีการสอนอยู่นะคะการสอน นะคะแล้วเราตอนนี้ก็ยังมีการสอนอยู่นะคะการสอน รับ5 บาท 52 สตางค์เห็นไหมคะคุณไม่ต้องไปดูถูก เงินสตังค์นะคะเห็นไหมคะแล้วพอเสร็จแล้วนะคะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะพอรวมกันแล้วค่ะได้หลายบาททั้งที่นั่งอยู่บ้านเฉยๆแบบนี้เอาไหมคะเนี่ยแบบนี้เอาไหมคะเนี่ยนี่ค่ะมีรายได้แบบนี้เห็นไหมคะอย่างรายนี้ก็คือ13 บาท 93 สตางค์เห็นไหมคะค่ะคนนี้เขาตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกเลยนะคะค่ะตัดสินใจเป็นสมัครเป็นสมาชิกเลยเห็นไหมคะเนี่ยค่ะมีรายได้เข้าแบบนี้ค่ะ เพียงแค่คุณใช้มือถือเครื่องเดียวอะ สุดยอดพิมพ์ว่าสุดยอดมานะคะค่ะบอกได้เลยค่ะว่ามันช่วยคุณจริงๆช่วยคุณสุดสามารถสุดยอดพิมพ์ว่าสุดยอดมานะคะค่ะบอกได้เลยค่ะว่ามันช่วยคุณจริงๆช่วยคุณสุดสามารถที่กับครอบครัวของคุณแล้วยังได้ฝึกการขายให้กับครอบครัวของคุณด้วยการฝึกการขายก็คือถ้าคุณมีลูกค่ะมีโทรศัพท์มือถือให้เขาค่ะ โพสต์ใน Marketplace ค่ะแล้วมีใครซื้อสินค้าของเขาก็ให้มาซื้อสินค้าในรหัสของคุณแค่นั้นเองค่ะง่ายไหมคะนี่ค่ะคือ YouPeak YouPeak ช่วยคนไทยจริงๆนะคะใครสนใจค่ะพิมพ์นะคะคำว่าสนใจใครที่ยังบอกว่าโอ้ยังรออยู่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวถ้าหากสนใจก็ทักมาที่ข้อความนะคะสอบถามเราได้นะคะไม่จำเป็นค่ะเราสอบถามกันได้ค่ะแต่พี่แอมบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ค่ะ YouPeak นะคะเป็น แอปที่ทำเงินให้กับคนไทยจริงๆนะคะคนธรรมดาค่ะมาเป็นเจ้าของห้างแล้ว YouPeak เป็นของใคร YouPeak เป็นของอาลีบาบาค่ะคุณรู้จักอาลีบาบาใช่ไหมคะ YouPeak ค่ะ อยู่ภายใต้การบริหารของอาลีบาบาค่ะนะคะแล้ววันนี้นะคะบอกให้รู้เลยค่ะว่ามาจริงค่ะพร้อมที่ขยายออกไปประเทศเพื่อนบ้านค่ะฉะนั้นคุณได้ฟังชิ้นนี้แล้วคุณรีบเข้ามาค่ะรีบเข้ามาก่อนค่ะแล้วคุณเราขยายไปที่นอกไปขยายที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ ปังแน่นอนค่ะปังแบบที่แบบนั่งอยู่ไม่ติดเลยนะคะค่ะและชีวิตคุณจะดีขึ้นดีขึ้นแล้วดีขึ้นนะคะวันนี้พี่แหม่มก็อยากจะมาบอกว่า YouPeak ตอบโจทย์ให้กับคุณมากมายถ้าหาก